เมื่อไร้สิ่งบดบังทุกอย่างย่อมเด่นชัด สิ้นผลได้รายพ้น ประตูจึงเปิด การ ย้ายปริจิตนาคา รวมถึงการออกจากพื้นที่ ที่เป็นคดีความของจำเลยนับว่าเป็นประตูบานแรกที่ถูกเปิดขึ้นมาและยังความสบายใจแก่พยานทุกๆฝ่ายในหมู่บ้าน ทำให้พื้นที่ที่เกิดคดีความพ้นสภาวะการครอบงำนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวความเกรงอกเกรงใจนะหรือในเรื่องของผลประโยชน์แลกเปลี่ยนต่างๆเมื่อผลประโยชน์เบาบางลงและเห็นได้ว่าจะไม่มีประโยชน์อะไรที่ได้ หรือควรได้มากกว่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นการพูดความจริง โดยไม่เห็นแก่กันและกัน ก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับ ในพื้นที่ที่เกิดคดีความนะฮะจริงๆความสัมพันธ์ควรมีระยะห่างนะระหว่างจำเลยและพยานปากสำคัญสำคัญของคดีนะฮะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นการปลดล็อกประตูบานแรกได้อย่างถูกที่ถูกเวลาทีเดียวก็เป็นการลดความกดดันทางคดีในพื้นที่นะฮะ การถอยออกไปครั้งนี้ถือว่า มีประโยชน์อย่างมากในทางคดีทีเดียว ปลดล็อกประตูเปิดม่านความจริง ทำไมผมถึง ใช้คำว่าเปิดม่านความจริง จริงๆแล้วความจริงนี้ไม่มีอะไรบดบังหรือว่าปิดบังไว้ได้นะ แต่ที่ผมนำใช้คำว่าเปิดม่านความจริงนี้ก็เพราะว่า เราจะสังเกตว่าคดีของกกอกเนี่ยจะมีเรื่องราวมากมายนะปรากฏขึ้นเป็น โรงละครคนเป็นถูกสร้างขึ้นมา บดบังความจริงของเหตุการณ์โดยแท้นะคือมีเด็ก อายุ3 ขวบเสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟ และยังรอคอยความยุติธรรมอยู่เป็นความขมุกขมัวเป็นม่านหมอกของความจริง การถอยออกจากพื้นที่นะฮะและให้ธรรมชาติของความเป็นมนุษย์และเวลาได้ทำหน้าที่ของมันเพื่อให้ทุกอย่างตกตะกอน และภาพจะชัดเจนขึ้น และประตูบานสุดท้ายที่จะถูกเปิดออก เป็นประตู แห่งความจริง ซึ่งเป็นประตูที่ไม่เคย ปิด และเปิดรอเสมอเบื้องหน้าคือ บัลลังก์ยุติธรรม เวลานั้นตอบทุกสิ่งในความรู้สึกได้ฉันใด ความล้าง ลาไกล จะห่างเหินได้ฉันนั้น เวลาจะหลอมรวมทุกสิ่ง ประตูความจริง จะกล้าเปิด โดยไม่มีใดๆมากั้นขวางและความจริงจะเจิดจรัสอีกครั้ง ที่หน้าบัลลังก์ ยุติธรรมจึงนับได้ว่าผลแห่งการจากลาของปาริจิตนาคาครั้งนี้เป็นประโยชน์ยิ่ง พระสมุทรสุดลึกล้นคณนา สายดิ่งทิ้งทอดมาอย่างได้ เขาสูงอาจวัดวากำหนด จิตมนุษย์นี้ไซ ยากแท้อย่างถึง กราบขอบพระคุณด้วยความเคารพครับ มองอย่างคนมองข่าว มองในมุมของเรามองในมุมของเขา มองจากตรงกลางมองด้วยความเข้าใจ มองแล้วได้อะไร รวมถึงให้อะไรกลับไปในมุมมอง กราบสวัสดี ครับผม